openbravo ติดตั้งโปรแกรม openbravo ERP openbravo เป็นโปรแกรม ERP หรือ Enterprise Resource Planning ซึ่งมีระบบพื้นฐานต่างๆสำหรับงานด้าน Enterprise มาให้ครบถ้วน เช่น ระบบบัญชีการเงิน การตลาด ผลิตภัณฑ์ และงานบุคคลเป็นต้น เหมาะสำหรับการนำไปติดตั้งและปรับแต่งเพื่อใช้งานในการบริหารงานสำหรับองค์กร ตั้งแต่ขนาดกลางไปจนถึงขนาดใหญ่ ติดตั้ง openbravo ให้ทำการเพิ่ม Repository เพื่อใช้ในการติดตั้ง openbravo พิมพ์คำสั่ง sudo add apt repository ppa:openbravo-isv/ppa เมื่อเพิ่ม repository เสร็จแล้ว ให้ทำการอัปเดตฐานข้อมูลรายชื่อซอฟต์แวร์ พิมพ์คำสั่ง sudo apt-get update เพื่ออัปเดตฐานข้อมูลซอฟต์แวร์ เมื่ออัปเดตเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ทำการติดตั้ง openbravo พิมพ์คำสั่ง sudo apt-get install openbravo -3 เพื่อติดตั้ง เข้าใช้งาน openbravo เปิดโปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์ จากนั้นพิมพ์หมายเลข IP ของเครื่อง Server /openbravo เราจะพบกับหน้าล็อกอินของโปรแกรม openbravo ให้พิมพ์ชื่อ username และ password ว่า openbravo โดยที่ช่อง username ให้ระบุตัว O ตัวแรกเป็นอักษรตัวพิมพ์ใหญ่ ให้รอสักครู่จนกว่าโปรแกรม openbravo จะทำการโหลดขึ้นมาจนเสร็จ เมื่อโปรแกรม openbravo โหลดขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะพบกับหน้าจอของ Admin ซึ่งเราสามารถควบคุมส่วนต่างๆได้ โดยส่วนของการใช้งานระบบ ERP นั้น จะอยู่ที่เมนู Application ซึ่งจะมีส่วนจัดการต่างๆ เช่น Master Data Management Procurement Management Warehouse Management Sales Management และ Financial Management สำหรับวิธีการใช้งานโปรแกรม openbravo สามารถศึกษาเพิ่มเติมได้ที่ openbravo.org สำหรับการติดตั้งโปรแกรม openbravo ERP ก็มีเพียงเท่านี้ ทดลองนำไปใช้ดูนะครับ